Hello, everybody clap.
Go, let's go, let's go.
Let's go, yeah. ลุย
ระวัง <laughs> Hello. พี่ปุ้ยกับปาเตี้ยนะครับ วันนี้เรามาเล่นสกีกันนอร์เวย์ครับ ชื่อทรูซิล ดูดู แข่งกัน แข่งกัน แม่กับลูก วิวสวย
จ้าเอ๋ โอเคปะโอเคไหม
เอาเดี๋ยว
คะ
เอา
ไอ้นั่นนะ ไม่รู้
เหมือนเขาเอาโทรศัพท์ ออกข้างบนนะตรงกลางนะ
นั่นอยู่ข้างบนนะ
เออ ข้างบนบนนั่นนะสีส้มนะ เห็นเขาเปิดโทรศัพท์เหรอ
เออ
ถูกไหม สุก ตรงนี้ป้าเตี้ยเดี๋ยว
เอาพี่เอาไปเลยเอาไปเลยลูกถ่ายกันไม่ถ่ายถ้าไม่ถ่ายก็ปิดเลยก็ได้ ถ่ายเลยลูก ลง ไปถ่ายพูดไปเลยลูกไปสองคนนะไปเลย ลงไปรอข้างล่างนะไม่ต้องขึ้นไฮอีกนะลูก
โอเค พี่ปุ้ยแล้วพี่ปุ้ยแล้ว ฮะ เราจะรอตรงไหนล่ะ ไม่รู้อ่ะ
ลงไหน
น่าตรงนี้แหละถ้าจะไปดื่มกาแฟ